งานการเรียนรู้ตลอดชีวิต ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอยางสีสุราช ขอรายงานผลการดำเนินงาน โครงการห้องสมุดกับการสร้างการเปลี่ยนแปลงในชุมชน ห้องสมุดสายใยชุมชน ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ โครงการห้องสมุดกับการสร้างการเปลี่ยนแปลงในชุมชน ห้องสมุดสายใยชุมชน เกิดขึ้นจากแนวคิดในการนำห้องสมุดออกไปเชื่อมโยงกับชุมชน ใช้แนวทางการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ทั้งภาคประชาชน ครอบครัว กลุ่มเยาวชน ผู้สูงอายุ และภาคีเครือข่ายในพื้นที่ เพื่อสร้างระบบนิเวศการเรียนรู้ที่อบอุ่น และยั่งยืน ผ่านกิจกรรมที่เข้าถึงง่าย เหมาะสมกับบริบทของชุมชน และช่วยกระตุ้นให้เกิดการพัฒนาทางความคิด จิตใจ และคุณภาพชีวิต ทั้งนี้เพื่อให้ห้องสมุดเป็นศูนย์กลางที่สามารถส่งเสริมการพัฒนา สร้างการเปลี่ยนแปลงในชุมชนได้หลากหลายรูปแบบ ให้คนในชุมชนเกิดนิสัยรักการอ่าน และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างห้องสมุดกับภาคีเครือข่ายในชุมชน และส่งเสริมกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต